คลิปนี้ผมมาอวย roam ทีมตัวเองอีกแล้วครับ พี่แก่แม่งเล่นโคตรดีครับ ตอนนี้เนี่ยผมเล่นคาเฟนี่จับคู่กับกิลเดอร์ครับ จริงๆผมเล่นคาเฟ่เนี่ยผมอยากได้ตัวที่เป็นแท้งแบบอึดๆหนาๆมายืนให้นะ แต่พอ roam เราเป็นกิลเดอร์แบบนี้เนี่ยก็แอบหวั่นนิดหน่อยนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า เอาเรามาดูความประทับใจแรกที่กิลเดอร์พี่แกทำครับ เล่นบนเนี่ยโดนฝั่งโน้นเนี่ยบุกกันถึง 3 ตัวนะครับกิลเดอร์เราก็วิ่งเปิดพุ่งมุ่งไปหาก่อนจังหวะนี้ flicker ไปจับ 3 สยองกึ่มไป1ทีครับโคตรสวย ตรงนี้ผมไม่รอช้ายิงสับเก็บเทลไปได้ก่อน 1 ตัว และพยายามวิ่งไล่ยิงต่อลีเลียพยายามจะเข้ามาขัดตรงนี้ครับแต่บาจังก้าไม่หวั่นครับพยายามเดินไล่ลีเลียให้ต่อตรงนี้เลียวมาย้อนกลับเข้ามาช่วยครับและจิ้มบาจังก้าเราล่วงไปตรงนี้ผมฟรีจัดครับเลยได้เลียวมามาอีกหนึ่งเลนบนยังคง fight ต่อกันยาวๆตรงนี้รอ creep เข้ามาในเลนครับกิลเดอร์ก็พร้อมเล่นรอรับให้อยู่ครับเนี่ยกบเปิดวงมาพยายามที่จะเล่นผมเลยยิงแสกหน้าเก็บไปก่อนหนึ่งและเปลี่ยนเป็นกลเล็กสลับยิงป้อมกับคนพร้อมกันสรุป fight นี้ผมได้มาเยอะมากครับทั้งป้อมทั้งคนมาดูช็อตนี้ช็อตครับผมชอบมากเรากำลังยืนตี dark กันอยู่ครับแล้วกิลเดอร์นี่ยืนโซนดักพุ่มไว้ให้เหมือนรู้ว่าจะมีคนมาและกบก็มาจริงครับพี่แกกดตีจับไว้ได้อยู่หมัดนี้เลยได้กบมาแบบฟรีๆหนึ่งตัวเลยครับและอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบในตัวพี่แกนะคือเวลาทำจังหวะทีนี่คือเข้าเล่นสุดถวายตัวจัดหาตรงนี้ตันให้กบโดนพอเห็นไอ้กบจะรอดพี่แก flicker เข้าไป ulti จับให้อีกทีอย่างตรงนี้เทลพยายามจะหนีครับพี่แกก็ตันให้โดนอีกแล้วฝั่งโน้นหลบหนีอยู่ในป้อมถึง2ตัวพี่แกก็ไม่หวั่นยังจะพุ่ง1 flicker เข้าไปจับหน้าด้านๆเชี่ยช็อตนี้ว้าวจัดลิงยังชมอะครับว้าวอย่างตรงนี้ผมเพิ่งตี dark เสร็จกิลเดอร์พี่แกก็กด ulti จับเร็วมาได้อีกแล้วครับ roam เล่นดีขนาดนี้ทีมเราก็ชิลเลยครับจบบ้านฝั่งโน้นได้มาอีก1ดาวครับ